สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ แต่สกุลรหัสนิสิต 67365140 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัดวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเว็บ sage math Cell นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะพิมพ์คำว่า sage math Cell ลงไปที่ช่องค้นหานะคะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าเว็บของเราก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ก็คือ sage math Cell นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าเว็บนะคะของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ อันนั้นช่องก็จะไว้สำหรับใส่สมการของเรานะคะ เป็นมาในรูปแบบของโค้ดค่ะ และหลังจากนั้นก็จะกดหาคำตอบได้ค่ะ ตัวอย่างของเรานะคะก็จะเป็น3คูณ9ค่ะ จะได้คำตอบเป็น 27 นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นคำตอบของเราก็คือ 0 3ลบ5บวก2ลบ0นะคะ ก็จะได้เป็น 0 ซึ่งตัวอย่างของเรานะคะก็สามารถใช้ได้หลายรูปแบบเลยค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะมายกตัวอย่างเป็นตัวอย่างง่ายๆที่หลายๆคนรู้จักเครื่องหมายกันดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ ChatGPT ในการหาโจทย์จาก ChatGPT มาใช้กันนะคะ อันนี้นะคะก็จะมาใช้เป็นตัวของโจทย์ของลำดับและอนุกรมกันนะคะ เราก็จะคัดลอกโค้ดนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในช่องเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้น sage math ของเรานะคะ ก็จะประมวลผลนะคะ อันนี้มาในรูปแบบของเศษส่วนนะคะ แต่ว่าถ้าหาคำตอบจริงๆ ก็จะได้ประมาณ 1.5 กว่าๆเลยค่ะ แล้วเราก็กลับไปเช็คคำตอบกันนะคะ โจทย์ นะคะนั่นแหละค่ะคำตอบก็จะได้ 1.54977 นะคะ ส่วนโจทย์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ matrix นะคะ คือการหา determinant นะคะ เราก็จะทำการ copy code นะคะ แล้วก็ลบโค้ดเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดที่เรา copy ลงไป แล้วก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะคะคำตอบก็ออกมาเป็น-2ค่ะ แล้วเราก็เช็คคำตอบกันนะคะ ว่าตรงกันหรือเปล่า สรุปก็คือตรงกันนะคะซึ่งลักษณะการใช้งาน sage math ของเรานะคะ ก็ไม่ได้ยาก